เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกรรม เรื่องของความดีความชั่ว ที่เรามักจะได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับเวราดีนะคะ อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกท่าน ในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยสงสัย หรืออาจจะกำลังเผชิญหน้าอยู่กับมัน นั่นก็คือ คนดีทำไมลำบาก กรรมในอดีตมีจริงไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ ค่ะ เวลาที่เราเห็นคนดีๆ ที่ทำความดีมาตลอดชีวิต ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆ ต้องประสบกับความยากลำบาก เราก็อดที่จะตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไม ทำไมคนดีถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ กรรมดีที่เขาทำมันไปไหนหมด หรือว่าเรื่องกรรม เรื่องเวรมันไม่มีจริง จำได้ว่าตอนเด็กๆ บ้านอยู่ติดกับตลาดค่ะ ในตลาดก็จะมีคุณป้าคนหนึ่งขายผัก แกเป็นคนใจดีมากๆ ใครไม่มีเงิน แกก็ให้ผักไปกินก่อน ใครขัดสนอะไร แกก็ช่วยเหลือเท่าที่แกจะช่วยได้ แต่ชีวิตแกกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะ แกต้องตื่นแต่เช้ามืดไปรับผักมาขาย ต้องเจอกับลูกค้าที่สารพัดจะเรื่องมาก ต้องทำงานหนักทั้งวันทั้งคืน แถมลูกชายแกก็ยังมาติดยาเสพติด สร้างความเดือดร้อนให้แกไม่เว้นแต่ละวัน ตอนนั้นยังเด็กมากก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมคุณป้าแกถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งๆที่แกเป็นคนดีขนาดนี้ เคยถามแม่ว่า แม่ทำไมป้าถึงต้องลำบากขนาดนี้ ป้าทำดีมาตลอดใช่ไหมเหรอ แม่ก็ตอบดิฉันว่า ลูกเอ๋ย เรื่องของกรรมมันซับซ้อน กรรมเก่ากรรมใหม่มันพันกันไปหมด เราไม่รู้หรอกว่าชาติก่อนป้าแกเคยทำอะไรมาบ้างคำตอบของแม่ในตอนนั้น มันก็ยังไม่ได้คลายความสงสัยของฉันไปได้ทั้งหมดหรอกค่ะ เพราะมันก็ยังเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตาเปล่า แต่เมื่อฉันโตขึ้น ได้เรียนรู้มากขึ้น ได้เห็นโลกกว้างขึ้น ฉันก็เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น ในสังคมไทยเรามักจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนิยายธรรมะแนวสอนใจกันอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ นิยายเหล่านี้มักจะเล่าเรื่องราวของคนที่ทำความดี แล้วได้รับผลตอบแทนที่ดี หรือคนที่ทำความชั่ว แล้วได้รับผลกรรมที่ไม่ดี แต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ เคยรู้จักกับพี่คนหนึ่งค่ะ พี่เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากๆ ทำงานทุกอย่างไม่เคยเกี่ยงงอน แถมยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยคิดจะเอาเปรียบใคร แต่ชีวิตพี่เขากลับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ควรจะเป็น พี่เขาทำงานหนักมาทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ แถมยังต้องมาเจอกับปัญหาเรื่องสุขภาพอีก เคยถามพี่เขาว่า พี่ท้อไหม พี่เขาก็ตอบฉันด้วยรอยยิ้มว่า ท้อก็มีบ้างน้อง แต่พี่ก็คิดว่าอย่างน้อยพี่ก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง พี่ไม่ได้ทำร้ายใคร พี่ไม่ได้โกงใคร ถึงชีวิตพี่จะไม่ได้ร่ำรวย แต่พี่ก็มีความสุขที่ได้ทำความดี คำพูดของพี่เขาทำให้คิดได้ว่า บางทีผลกรรมมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความร่ำรวย หรือความสบายทางร่างกาย แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสุขทางใจก็เป็นได้ก็เป็นได้ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องกฎแห่งกรรมใช่ไหมคะ กฎแห่งกรรมก็คือกฎที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่กฎแห่งกรรมมันไม่ได้ทำงานแบบที่เราปลูกมะม่วงแล้วพรุ่งนี้เราจะได้กินมะม่วงเลย มันอาจจะต้องใช้เวลา มันอาจจะต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆ
อีกมากมาย คิดว่ากรรมในอดีตมีจริงค่ะ แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างในอดีตชาติ เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าเราทำความดีในวันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีในทันที แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการสร้างกรรมดีให้กับตัวเราในอนาคต และถึงแม้ว่าเราจะเคยทำความผิดพลาดในอดีต สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เรียนรู้จากความผิดพลาดและไม่ทำผิดซ้ำ เชื่อว่าความดีมันไม่ได้หายไปไหน มันสะสมอยู่ในจิตใจของเรา มันสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจเรา และมันจะส่งผลดีต่อชีวิตของเราในระยะยาว แต่ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทนนะคะ การทำความดีที่แท้จริง คือการทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่หวังคำชมเชย ทำเพราะเราอยากจะทำ ทำเพราะเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฉันเคยอ่านเจอเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านชอบช่วยเหลือสัตว์ ท่านจะคอยให้อาหารสุนัขจรจัดที่วัดอยู่เสมอ วันหนึ่งมีคนถามท่านว่า ท่านเสียเวลามาให้อาหารหมาทำไม ท่านเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ท่านก็ตอบว่า อาตมาไม่ได้เสียเวลา อาตมาแค่ทำในสิ่งที่อาตมาคิดว่ามันถูกต้อง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำความดีมันไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมาย แค่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แค่เราอยากจะทำ แค่นั้นก็พอแล้ว ทีนี้เรามาลองคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์จริงที่เจอในสังคมไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านคงเคยเห็นข่าว หรือเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ทำความดี แล้วถูกเอาเปรียบหรือถูกทำร้ายใช่ไหมคะ ฉันเองก็เคยเห็นค่ะ เคยเห็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายกลับถูกคนที่ตัวเองช่วยเหลือหักหลัง เคยเห็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต แต่กลับถูกคนที่โกงกินได้ดิบได้ดีกว่า เวลาที่เห็นเรื่องราวเหล่านี้ก็รู้สึกหดหู่ค่ะ ฉันรู้สึกว่าทำไมสังคมเราถึงเป็นแบบนี้ ทำไมคนดีถึงต้องถูกเอาเปรียบ แต่ก็พยายามที่จะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหดหู่ใจมาครอบงำจิตใจ พยายามที่จะมองในมุมที่แตกต่างออกไป พยายามที่จะมองหาแสงสว่างในความมืดมิด เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะมีคนไม่ดีอยู่ในสังคม แต่ก็ยังมีคนดีๆ อีกมากมายที่คอยช่วยเหลือกัน ที่คอยสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้น เคยเห็นกลุ่มอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เคยเห็นคุณหมอที่เสียสละเวลาส่วนตัวมารักษาคนไข้ฟรีๆ เคยเห็นครูที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสอนหนังสือให้กับเด็กๆ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าสังคมเราจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ แล้วเราจะทำอย่างไรให้คนดีไม่ลำบาก เราจะทำอย่างไรให้สังคมเราเป็นสังคมที่คนดีอยู่ได้ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันค่ะ เราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน เราต้องเป็นคนดีให้ได้ก่อน เราต้องทำความดีให้เป็นนิสัย เราต้องไม่ยอมรับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เราต้องกล้าที่จะออกมาปกป้องคนที่ถูกเอาเปรียบ นอกจากนี้เรายังต้องช่วยกันสร้างค่านิยมที่ถูกต้องกับสังคม เราต้องให้ความสำคัญกับคุณธรรมมากกว่าวัตถุนิยม เราต้องยกย่องคนที่ทำความดี และเราต้องประณามคนที่ทำความชั่ว เชื่อว่าถ้าพวกเราทุกคนช่วยกัน สังคมเราก็จะน่าอยู่ขึ้น และคนดีก็จะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ทีนี้เรามาลองดูข้อคิดธรรมะ และแนวปฏิบัติที่นำไปใช้ได้จริงกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าไปจมอยู่กับอดีต อย่าไปกังวลกับอนาคต ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วผลดีก็จะตามมาเอง ข้อ สอง คือ ปล่อยวาง อย่าไปยึดติดกับผลตอบแทน อย่าไปหวังว่าเราจะต้องได้รับอะไรจากการทำความดี ทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วเราจะมีความสุข ข้อ สาม คือ เมตตา จงเมตตาต่อตัวเอง และจงเมตตาต่อผู้อื่น เข้าใจว่าทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด ให้โอกาสตัวเอง และให้โอกาสผู้อื่น ข้อ สี่ คือ สติ มีสติอยู่เสมอ รู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร พูดอะไร เมื่อมีสติเราก็จะสามารถควบคุมตัวเองได้ และเราก็จะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ข้อ ห้า คือ ปัญญา เรียนรู้ตลอดเวลา พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อ่านหนังสือ ฟังธรรมะ พูดคุยกับผู้รู้ เพื่อให้เรามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง อยากจะสรุปว่า คนดีทำไมลำบาก เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน แต่สิ่งที่เชื่อมั่นก็คือ ความดีไม่ได้หายไปไหน มันสะสมอยู่ในจิตใจเรา มันสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจเรา และมันจะส่งผลดีต่อชีวิตเราในระยะยาว ถึงแม้ว่าเราจะเจอเรื่องร้ายๆในชีวิต ถึงแม้ว่าเราจะถูกเอาเปรียบ หรือถูกทำร้าย สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ยืนหยัดในความดี ยืนหยัดในความถูกต้อง และเชื่อมั่นว่า สักวันหนึ่ง ความดีจะต้องชนะ มีเรื่องเล่าสั้นๆ เรื่องหนึ่งมาฝากค่ะ เป็นเรื่องที่ได้ยินมาจากหลวงตาที่วัด มีชายคนหนึ่งไปถามหลวงตาว่า หลวงตาครับ ทำไมผมทำความดีมาตลอด แต่ชีวิตผมกลับไม่ดีขึ้นเลยครับ หลวงตาก็ตอบว่า โยมเอ๋ย โยมเคยเห็นต้นไม้ไหม กว่าที่ต้นไม้จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง มันต้องเจอกับแดดกับฝน มันต้องเจอกับลมพายุ มันต้องเจอกับแมลงศัตรูพืช แต่ถ้าต้นไม้ไม่ยอมแพ้ ถ้าต้นไม้ยังคงหยั่งรากลึกต่อไป สักวันหนึ่ง มันก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง และให้ร่มเงาแก่ผู้คนได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าชีวิตก็เหมือนกับต้นไม้ เราต้องผ่านอุปสรรคต่างๆ มากมาย กว่าที่เราจะเติบโตเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่อย่าท้อแท้ อย่าหมดหวัง จงยืนหยัดในความดี จงหยั่งรากลึกต่อไป แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง และให้ร่มเงาแก่ผู้คนได้ หวังว่าเรื่องราวที่ได้เล่าให้ฟังในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ